โป๊จริงแต่แม่งโป๊จัดเลย
กูจะบอกให้นะที่ ticket มึงอะมึงให้เจมคนนั้นมาคุยกูดิเจมน้อง
เรียกลงหัวเลย
มั่วซั่วจัดเลยเฮียไม่ได้ฟังจนจบแล้วมานั่งมั่วเนื้อเรื่องจัดเลยเล่นเป็นเปล่าวะ
ไอ้กัดอะไอ้กัดอะ
นะครับ
ก็แม่งพูดเองว่าไม่เล่นถูกป่ะกูพูดผิดตรงไหนอะไอ้เฮียมันบอกว่าเล่น30 วันผมไม่เล่นนะครับงั้นผมไม่เล่นละ กูพูดผิดตรงไหนอะ
เดี๋ยว ticket ตรงมา พี่เจมส์เขาปิด ticket พี่ไปยัง
ป่วยเมื่อกี้มึงคิดดูลูกรักไม่ลูกรักไอ้เหี้ยคิดเอาแล้วกันไอ้สัตว์โคตรน่าเบื่อเลยเหี้ยเจอแต่คนเล่นไม่เป็นไอ้สัตว์ ควรที่จะโอ๋คนเล่นเป็นให้อยู่ไอ้เหี้ยที่มานั่งโอ๋คนที่เล่นไม่เป็นให้อยู่ควยเหอะ ขับรถผ่านเห็นชัดจัดเลยด้วย รู้เรื่องรู้ราวไปหมดทุกอย่างเลยเฮียโคตรน่าเบื่อเจออะไรแบบเนี้ย
มาครับพยายาม อ้าว
เจมส์ครับคืออะไรครับอันนี้ แทงมั่วได้ใช่ไหมครับแทงมั่วได้ใช่ไหมที่เนี้ย
ครับผมว่าไง แทงมั่วที่หมายถึงนี่คือไงครับ
คือเมื่อวานผมคุยกับเขาที่ TC ใช่ไหมครับ เหตุการณ์ผมกับแก๊งเขาสองคนไอ้สองแก๊ง
อ่าครับ
ก็คุยกันไปคุยมาจนแบบสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาพูดออกมาเองว่างั้นถ้าเล่นใบน้อยเนี่ยผมไม่เล่นละ ผมก็อ่ะครับผมก็พูดว่าครับฟิเซอร์เมืองโฮป ก็จบ แล้วเขาก็ไล่แทงตั้งแต่เมื่อวานหน้า TC ครับซึ่งน้องผม ticket ไปก็ ปิดกันหมด
ก็ จบที่หมายถึงครับเขาน่าจะหมายถึงว่าจบในพื้นที่ TC หรือเปล่าครับเพราะว่าเขามาแทงเราถึงคาแลนด์นี้แปลว่าเจ้าตัวก็พร้อมที่จะรับความเสี่ยงในการเล่นหรือเปล่าครับ
แล้วมีกดแทงมั่วไปทำไมครับทางนั้นอะ
ก็มันก็คือเจ้าตัวมี story อะไรอยู่หรือเปล่าล่ะครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มีที่ว่าหมายถึง
อ้าวถ้ามี story หมอชุบได้ไงครับ
ไม่ใช่ว่าเรา
ถ้ามีตีผมก็ต้องหมอชุบโรงพยาบาลป่ะครับตามกฎอ่ะ
ก็
อันนี้หมอดำเหรอ
ไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าเมื่อวานก่อน
ถ้ามี ไม่เกี่ยวครับต่อให้คุณบอกว่าคุณจะผมจะตีใครผมก็ต้องหมอก็ต้องเอาไปชุบโรงพยาบาลป่ะครับ
แล้วก็อันนี้มี
ใช่ไหมครับ
แล้วเมื่อกี้หมอชุบหน้างานเหรอครับ
ชุบตรงนี้ครับ TC บอยชุบตรงนี้
อันนั้นเราก็ต้องไปคุยกับ TC ป่ะว่าเรามีแก๊งหรือเปล่า
ก็แสดงว่าผมไม่ได้มีตีเขานี่ครับถูกไหม
ตีหมายถึงว่าไม่ได้ขึ้นกับของ TC ป่ะครับที่ว่าตีแบบว่าทะเลาะวิวาทนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ได้มีแบบไม่ได้มีปัญหาแบบเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันอะ
เมื่อวาน
คุยกันใน TC ก็จบแล้วครับไม่ได้ตีครับตีที่ไหนอะ
เราตีเขาอยู่ไม่ใช่เหรอครับ ที่ว่าแทงคาแรนนะเพราะเจ้าตัวก็มีมาแจ้งอยู่เหมือนกัน
ไอ้ตรงนั้นมันก่อนที่จะคุย TC ครับหลังคุย TC ก็ไม่ได้ไปแทงอะไรเขาต่อนะ
ใช่ครับผมหมายถึงว่าในส่วนที่ว่าเขาเล่นนะครับที่ว่าTC หมายถึงว่าไม่ได้มีการให้เล่นถูกไหมครับของ story กัน
ผมไม่ได้ตกลงว่าผมจะเล่นกันข้างนอก TC หรือว่านอกกฎอะไรนะครับ ผมบอกว่าก็คือคุณต้องฟังก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะรอเถียงเดี๋ยวคุณต้องฟังก่อนว่าเขาบอกว่างั้นผมไม่เล่นแล้วแสดงว่าเขาก็ไม่เล่นแล้วไงผมก็ไม่ทำอะไรเขาต่อแล้วเขามาแทงคืออะไรครับ
อันนั้นเรา ไม่เล่นแล้ว หมายถึงว่าขึ้น story กับ TC หรือเปล่าครับที่ว่าไม่เล่นแล้ว
อื้อหืออันนี้คือไม่เข้าใจจริงใช่ไหมครับ
ไม่อันเนี้ยผมเข้าใจแต่หมายถึงว่าในมุมที่ว่าเราเล่น story ครับ
คุยจบก็คือคุยจบปะครับไม่งั้นจะมี TC ไว้ทำไมอะครับ
ก็หมายถึงว่าคุยจบก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ได้ซื้อเรื่องไง
ไม่เล่นแล้วก็คือไม่เล่นไงครับ ไม่เล่นแล้วก็คือไม่เล่นแล้วไงครับ
ไม่ได้หมายความว่าเขาซื้อเรื่องเราไม่ได้ไงครับ คือเจ้าตัวมาซื้อเรื่องเราหรือเปล่า
มันซื้อยังไงอะ ซื้อจากเรื่องอะไรอะครับ
อันนี้น่าต้องถามเจ้าตัวว่าเขามาแทงเราเรื่องอะไร เพราะว่าอาจผมก็จะอยู่ที่เราจะแจ้งเรื่องไอ้แรนดอมได้ไหมครับ
ไม่ซื้อเรื่องมานั่งแทงคนเล่นอย่างเงี้ยนะครับหรอ
ไม่เราอันนี้เราต้องถามเจ้าตัวเลยครับผมถามเจ้าตัวให้ไหมครับว่าเราซื้อมาแทงเรื่องอะไร
ไม่ผมถามคุณคนคุมกฎเนี่ยมันผมเล่นตามกฎเนี่ยผมต้องมานั่งเถียงกับคนคุมกฎหรอหรือว่าไง
ไม่ก็ ไม่ เพราะว่า ไม่ใช่ครับเพราะว่าผมหมายถึงว่า
คุณมาออกตัวให้เขาอีกแล้วอีกแล้วเนี่ยอีกแล้ว
ก็ถ้าเขามี story กับเราครับ
มันก็คือการแทงมั่วไงมันจะไม่มีตรงไหนอะมันจบไปตั้งแต่ TC ผมพูดไม่เข้าใจตรงไหนครับอันเนี้ย เอางี้ถ้าสมมติคุณพูดแบบเนี้ยผมถือมีดเล่มนึงไปหาใครก็แล้วผมก็แทงแล้วผมก็ผมซื้อเรื่องครับทำไมอะ ผมก็ไม่ผิดกฎปะ
งั้นสักครู่เดี๋ยวผมมา ผมไม่ได้เสือเดี๋ยวผมมา
ออกตัวล้อฟรีจัดเลยโหปวดหัวเลยเฮีย เถียงกูอีกแล้วกูเจออย่างงี้อีกแล้ว ก่อนที่เราจะไปแทงมันเมื่อวานพี่ไม่ได้แทงมันนะพี่อยากคุยกับมันก่อนแล้วพวกมึงมาแล้วก็แบบมีปากเสียงกับมันก่อนแล้วมันก็สวนใช่ปะมันเก่าใส่เราก่อนถูกปะเมื่อวานอะถูกไหมที่กระดาษมันอะใช่ไหม มันพูดที่เหี้ยใส่เราก่อนนะว่าแบบเอ้ยแล้วไงแล้วมึงเอาปะล่ะแล้วมึงเอาปะล่ะ แล้วทำไมอะแล้วทำไมอะอันเนี้ยน่าโดนได้อยู่อันเนี้ยคือปกติ แต่เมื่อวานเราเอาTC ปุ๊บมันไล่แทงพวกมึงฝั่งตรงข้ามใช่ไหมใช่ปะ
ครับ
เอออันเนี้ยมันพูดอะไรกับมึงปะล่ะ
ไม่พูดอ่ะวิ่งมาแทงเลยแล้วก็ผมก็โดดหนีนะครับ
เออ เออเนี่ย ดูเหตุการณ์ก็แตกต่างกันแล้วไอ้เหี้ยบริบทอะ อยากจะเป็นมากๆเลยเหี้ยตัวแบบ เอ้ยพี่ผมเดินให้พี่นะวันนี้พี่เอาแม่งเลยพี่แต่อย่างนี้ก็แพ้พวกกูอยู่นะ คือเป็นอะไรอ่ะคือขี้แพ้ชวนตีจัดเลยทรงเหี้ยเนี่ย มันหยอกลูกบ้าใส่ทุกแก๊งไว้เหี้ยนะถ้าแพ้ใครอ่ะจะเอ้ยมาดิเดี๋ยวกูเล่นไม่จำกัดใบเลยมาดิเหี้ยไม่จำกัดใบเลยมาดิเหี้ยเสียหน้าไงเสียหน้าไงเปิดเขารับโดนไงเสียหน้าไงอายไงTC ก็ไม่ปรับมันเหรอเมื่อวานอ่ะใช่ปะ ตุ่น ใครโดนตรงไอ้ตรงป้ายTC
ไม่
วะที่พี่เห็นเมื่อวานอ่ะใครโดนตรงป้ายTC วะ
ไอมี่ครับมี่โดน
เออ กูก็เรียกชาแซมไปนะตอนนั้นอะแต่ชาแซมก็5 ล้านค่ะแต่ก็ยืนอยู่กับกูอะ5 ล้านค่ะ อ๋อแซงในเขตTC 5 ล้านค่ะ
ผมไม่รู้ว่าโดนปรับไหมครับแต่ถ้าโดนปรับต้องประกาศครับเมื่อวานไม่มีประกาศครับ
TC ก็แค่ชี้บอกว่าตรงนี้ทั้งหมดเป็นเขต TC นะครับแล้วเขาก็วิ่งอุ้มศพไป
จัดฮาจัดทีซีฮาจัด
พี่ก็โดนแทงครับพี่แจ็คที่ผมเห็นเมื่อวานที่
ใช่
ตรงข้างหน้าเลยครับตรงฟุตบาททีซีเลยครับ
ใช่
ที่มันบูทยาวมา
เออแล้วทีนี้
ฮาจัดอีกแล้ว
ก็ไม่เห็นนะครับผม
แล้ว แล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็วิ่งมาว่าเขต TC เขต TC แล้ว
เปิดก่อนได้ปูดบาย ฮกซุง
ไม่ใช่
ใช่
TC ก็วิ่งมาปั๊บ
ว่า กูไม่อยากพาพวกมึงเล่นนะกูอยากพาพวกมึงเล่นกับแบบ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พวกแบบเล่นเป็นหน่อยอ่ะอันนี้คือแบบมั่วทรงเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะมั่วไปกว่านี้ว่าถ้ากูพามึงเล่นยิ่งเล่นยิ่งมั่ว
เข้าใจพี่โอ้เข้าใจอันนี้
ไอ้เหี้ยชนะมาแล้วกูต้องกลัวมันเหรอกูไม่ได้กลัวมันด้วยกูแค่งงว่าเอ้ยมึงเอาใครมาเล่นวะทำไมเล่นหมุ่ยอย่างวะเดี๋ยวนี้ อาวุธก็หายไอ้เหี้ยกูต้องร้อนอะไรอ่ะกูต้องเดือดร้อนอะไรกันอ่ะ เท่ากับเราขาดเท่าไหร่นะพีทสล็อตอะสี่ปะ
ครับพี่ชัก
โอเคเดี๋ยวหาสี่คนอะ อืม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  มึงเข้าใจป่ะที่กูจะสื่อมึงเข้าใจป่ะคนแพ้มาไม่มีอะไรจะเสียนะเว้ยน้องเข้าใจป่ะ มันพร้อมทำทุกอย่างอะ เพื่อที่จะชนะมึงอะมึงเข้าใจใช่ป่ะล่ะทำไมกูถึงไม่พามึงเล่นอะ
เข้าใจพี่ เข้าใจพี่
เข้าใจครับพี่แจ็ค
พวกหมาจนตอกกันนะพี่เนาะ
มึงยังไม่เคยเจอไงแต่ว่ากูรู้ว่าทรงมันอาการออกเว้ยอันเนี้ย อาการมันออกจัดเลยเว้ย
พอรู้อยู่พี่พวกพี่อ้วนเคยเล่าให้ผมฟังอยู่
ใช่ไหม
ตอนอยู่แฟมตอนดอลล่าร์อยู่แฟมอ่ะเขาเล่าให้ผมฟังอยู่พวกนิสัย60อ่ะ
อ้าวเรื่องเลยฮะ
ใช่
โหไอชุดเก่าไอชุดที่เล่นกับเราล่าสุดไม่มีอะไรหรอกไอชุดที่เล่นกับเราล่าสุดอะปกตินะแบบก็มีแบบนิดหน่อยบ้างอะมีนิดนึงอะแต่ไม่ได้หนักขนาดนั้นอะแต่อันเนี้ยกูบอกเลยกูไม่พาพวกมึงเล่นดีกว่าเสียประสาทไอ้เหี้ย
อืม
เล่นแบบ
บอกให้เล่นเซตนี้ผมบอกให้แม่งเป็นบบจริงพี่ผมบอกเลย คือเต็มบบแบบเกินแบบเกินความคิดแต่เราคิดอย่างนี้แม่งมากกว่านี้อีกอะ
อืม กูอยาก save ความรู้สึกพวกมึงมากกว่ากูไม่ได้แคร์พวกมันไม่พวกมันอยากตีให้มันอยากตีไปเลยกูเอาพวกมึงความรู้สึกมีความสุขดีกว่าเล่นไปแบบนี้เรื่อยๆดีกว่า ไม่ต้องมานั่งปวดหัวเรื่องเหี้ยๆด้วยคือมึงไม่ต้องมานั่งแบบบั่นทอนเรื่อง ticket บ้างเรื่องกฎบ้างเรื่องนู่นบ้างเรื่องนี้บ้างกลัวพวกมึงสบายใจดีกว่า ช่วงเนี้ยยุคเนี้ย
โอ้โห
นั่นน่ะมอนซัดอะใบบวกห้าบอลอะ
อ่ะถ้าพรุ่งนี้ไอ้จุกมาไอ้ซันมาก็เป็น27ไอ้26ป่ะ
ใช่ครับ26ครับพี่
26โห26นี่เล่นยิ่งเล่นยิ่งชิลแต่ว่า ไม่อยากเล่นกับแม่งอ่ะเพราะไอ้เหี้ยจุกบอกกูว่ามันเต็มบบอ่ะกูก็ไม่อยากพามึงเล่นไหนเหี้ย
<laughs>
ควยใครจะไปอยากพามึงเล่นวะเหี้ยรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะเต็มบบอ่ะใครจะไปเล่นไหนสัตว์
รู้ทั้งรู้
ไม่เอาไปให้ประสาทแดกหรอกกูบอกให้
เขากะเอาเราชุดเดียวแล้วเขาไปเลยเหรอพี่
เออไม่มันกะแก้แค่ปุ๊บมันนี่เลยเว้ยยุบเลยเชื่อกูปะมันแก้เสร็จมันยุบเลยเว้ยมึงรอดูมึงรอดู
รออะไรอะ
แต่กูไม่ให้แก้ทำไมกูไม่ให้แก้
แต่ตอนนี้ เขาน่าจะคุย TC อยู่มั้งพี่ตอนนั้น
นานละ
ปล่อยมันคุยเถอะ เราไม่ได้ทำอะไรผิดอะไอ้เหี้ยเราจบก็คือจบอะเราไม่ได้เป็นคนเริ่มอะ มึงจะให้คนแบบโดนแทงให้สลบเหรอไอ้สัตว์ห้ามสวนเหรอมันก็ไม่ใช่ปะ ไอ้เหี้ยโดนแทงมั่วนะเว้ย มันก็ต้องสวนได้ปะวะไอ้เหี้ยกูโดนโจรอะถูกปะ
เดี๋ยวก็ไปโดนพี่ VOL อีกไม่รับชีวิตอีก
เออ
<laughs>